กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อธมกร พลสุวรรณนะคะอายุ 63 ปีนะคะก็อาศัยอยู่ที่นนทบุรีนะคะเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่2วันนี้ก็ขอโอกาสมาส่ง มาแชร์สภาวธรรมนะคะเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะก็เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่ออกโยคะเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ เราก็นึกขึ้นมาได้โอ้วันนี้มีการส่งการบ้านนี่นากิเลสมันก็โผล่ขึ้นมาเลยค่ะมันบอกโอ้ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งละนั่นแหละเมื่อวานก็ส่งแล้วเปิดโอกาสให้คนอื่นส่งบ้างมันบอกอย่างเงี้ยนะคะพอหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งหูเรานะคะก็ไปได้ยินเสียงท่านคลิปเสียงท่านอาจารย์อ่านบททบทวนธรรมนะคะตรงที่ว่าถามว่า ตั้งใจทำความดีทำไมได้ผลแค่นี้ใช่ไหมตอบว่าเพราะทำชั่วมามากโอ้โหแค่นั้นล่ะค่ะโอ้โหมันเก็ตขึ้นมาเลยสมองตื่นเลยค่ะนะเราก็เลยจับกิเลสว่าไอ้กิเลสกิเลสแกได้ยินไหมเนี่ยแกได้ยินไหมเนี่ยได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหมเนี่ยใช่ไหมนั่นน่ะมันก็บอกว่ามันได้ยินนั่นแหละนั่นน่ะแล้วก็เราก็เลยบอกแต่ก่อนแกก็เคยถามฉันไหม ว่า ทำไมเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจทำดีทำไมได้ผลลัพธ์แค่นี้แกเคยถามฉันบ่อยๆใช่ไหมแต่ก่อนเนี้ยมันก็บอกว่าใช่เราก็เลยก็ถามแต่ว่าแล้วตอนนี้แกรู้หรือยังล่ะว่ามันเพราะอะไร นะถามมันมันบอกรู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้าเราบอกรู้แล้วก็ดีละนะ แล้วก็แกก็เคยได้ยินใช่ไหมที่ท่านอาจารย์บอกว่าให้ขยันส่งการบ้านนะเมื่อวานท่านอาจารย์ยังบอกอยู่ว่าให้ขยันส่งการบ้านนะนั่นแหละเพราะว่ามันก็จะเป็นการพัฒนาจิตใจเราแล้วก็ทำให้เราเกิดปัญญานะคะกุศลธรรมก็จะเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป แกรู้ใช่ไหมมันก็บอกว่ารู้มันบอกว่ารู้แล้วก็มันก็ได้ยินด้วยเราบอกนั่นแหละถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าวันนี้แกจะไม่ส่งการบ้านมันก็เรื่องของแกนะแต่ฉันนี่แหละจะส่งการบ้านนะนั่นแล้วแกอย่ามาหาข้ออ้างนะว่าแหม ให้พี่น้องท่านอื่นๆส่งบ้างนะกลัวคุณรู้จะเหนื่อยอะไรบ้างแกไม่ต้อง มาจิ้มสอนฉันแล้วฉันไม่ฟังแกแล้วฉันจะส่งแหละนะคะแล้วก็เราก็เลยบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะฉันเนี่ยก็มีเพื่อนๆที่มาปรับทุกข์กับฉันเนี่ยมากมายนะว่า ทำไมเนาะทำดีแต่ไม่ได้รับผลดีเลยโอ้ยการทำดีนั้นมีจริงเหรออะไรอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แหละฉันก็จะเอาข้อนี้แหละไปตอบเพื่อนๆฉันแหละนั่นนะว่าเพราะอะไรนะคะแล้วฉันก็จะได้โอกาสแทรกธรรมะและอาจจะดึงเพื่อนได้เข้ามาสู่ทางธรรมบ้างอย่างเงี้ยกิเลสมันก็เงียบค่ะกริบเลยค่ะนะคะก็เป็นอกเป็นอกว่าแอดปราบกิเลสมันอยู่หมัดนะคะ ค่ะก็ขอโอกาสแชร์สภาวธรรมแค่นี้นะคะขอบพระคุณค่ะขอสมาธิด้วยค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พี่แอดพอพี่แอดพูดว่าคุยกับกิเลสเนี่ยนี่น่ะคิดถึงว่า เอากิเลสเนี่ยกิเลสคือโง่ ชั่วทุกข์บ้านี่ค่ะคือตัวโง่ตัวชั่วตัวทุกข์ตัวบ้าก็คือจริงๆแล้วกิเลสน่ะ กิเลสเขาก็ คือตรงสิ่งที่ดีเนี่ยพอเขาเป็นตัวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมีเหลี่ยมมุมที่เหลี่ยมมุมโง่อะค่ะเป็นเหลี่ยมมุมโง่ของเรานี่แหละเราไปเรียกเพราะว่าเป็นกิเลสใช่ไหมคะ
กิเลสค่ะ
เหลี่ยมมุมโง่ของเราเนี่ยเป็นเรียกไปเรียกว่าเป็นกิเลสหรือความไม่รู้โง่พอพูดโง่ดูแรงนะคะแต่พอพูดอวิชชาดูไม่แรงนะ
ค่ะ ค่ะ เออ <laughs> ใช่อ่ะ
คือมุมอวิชชาใช่ไหมคะเพราะว่ากิเลสก็คือตัวอวิชชาความไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้นะคะ
ค่ะ
แต่มันรู้ที่ถูกไม่ได้
ค่ะ
มันรู้ความไม่รู้มันรู้อันที่ถูกไม่ได้นะไม่มันไม่รู้อันที่ถูกพอมีคำอธิบายที่ถูกไปก็เงียบนะคะ
ค่ะ
กิเลสก็เงียบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าเราคิดว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งในจิตวิญญาณของเราจะเห็นว่าถ้ามีคำอธิบายที่เป็นปัญญาคมคมไปให้อะ กิเลสความไม่รู้ตัวนี้มันก็สลายไปอ่ะกิเลสมันก็สลายไป
ค่ะ
นี่เป็นความหมายของกิเลสที่มันอยู่กับเราก็คือความไม่รู้ของเรานี่แหละ
กิเลส ค่ะ
ความไม่รู้หรืออาจารย์ใช้คำว่า กิเลสเนี่ยนะคะโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่ คนโง่คนชั่วคนทุกข์คนบ้าหวงแหนที่สุดในโลก อยู่ในบททบทวนธรรมนะคะนี่คือบททบทวนธรรมนะคะที่อาจารย์
ค่ะใช่
กลั่นออกมาว่า กิเลสมันคืออะไรมันคือโลภโกรธหลงนี่แหละคือความ โลภความโกรธความหลงนี่แหละแต่มันเป็นสิ่งที่คนนั้นน่ะเป็นใคร โง่คนโง่คนชั่วคนทุกข์คนบ้าน่าสงสารกิเลสไหมคะเป็นทุกอย่างเลยที่มันไม่ดี
ค่ะ สงสารค่ะใช่ค่ะ
ค่ะพอถูกปัญญาคมๆของเราที่ไป อธิบายมันก็จะหงอยไปสลายหายไปหายไปถ้าในพระไตรปิฎกจะบอกว่าม้วนไปเลยอายม้วนไปเลยอย่างเงี้ยนะคะค่ะ ค่ะอนุโมทนากับพี่แอดค่ะพี่แอดมีมุมคุยกับกิเลสนะคะแล้วก็ทำให้กิเลสสลายได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมองดรผุษดีกันดรผุษดี สะดวก สะดวกอยู่เป็นระยะโอเค ตอนนี้อยู่ไหนคะอยู่ห้องสมุดเลยคะ
ยังค่ะยังไม่ถึงห้องสมุดค่ะใกล้แล้วค่ะ
เริญธรรมค่ะคุณลูก
ค่ะแต่วิวพี่แอสสวยค่ะ
อ๋อแล้วค่ะขอบ
ใช่ใช่เหมือน ค่ะเป็นวิว background ใช่ไหมคะพื้นหลังอืม
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
อืม
เหมือนนึกว่าแบบอยู่แบบว่าหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งค่ะแต่ก็จริงๆนะคะมันมีสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเห็นก็ใช้วิธีการคุยกับกิเลสแบบเนี้ยแล้วก็คุยด้วยคำที่แรงอยู่ อย่างโง่หรือคำว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ามันชินค่ะ
อ๋อ
มันเผลอออกมาเป็นคำพูดข้างนอกค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยฟังแล้วไม่ได้อินกับเราเนี่ยเขาจะรู้สึก
อืม
ไม่โอเคอะค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังเพิ่มขึ้นเพราะหลายคนเนี่ยเราก็สังเกตจิตอาสาหลายท่านเนี่ยค่ะแต่ด้วยความที่เราเข้าใจนะคะว่าอ๋ออันเนี้ยต้องฝึกมาแบบนี้แน่ๆเลยคุยเถียงกันในหัวตัวเองมารขาวมารดำอะค่ะ
<laughs>
แต่แล้วพอเกิดขึ้นจริงพอเวลาไปสอนเพื่อนหรือเวลาที่ไปไม่ใช่คือแนะนำเพื่อนหรือเล่าประสบการณ์ตัวเองก็ใช้คำที่เราใช้เตือนตัวเองเนี่ยแหละออกไป ซึ่งบางคนเขารับไม่ได้นะคะเพราะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราฝึกในการละกิเลสของเราข้างในแต่สัมมาวาจาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแบ่งปันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คนส่วนใหญ่จะ รับได้ในสิ่งที่ ไม่แรงกลุ่มใหญ่จะรับสิ่งไม่ภาษาไม่แรงมากกว่า แต่กลุ่มเล็กบางกลุ่มก็จะรับได้นะคะ ต้องประมาณอย่างที่ดร.ผุษดีแนะนำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราไม่ได้ปลูกฝังไว้อย่างเคยฟังพ่อครูบอกว่าพ่อครู ไม่พูดภาษาที่เป็นคำแรงแบบคำหยาบอะค่ะ ท่านบอกว่าท่านไม่เคยพูดกูมึงกับเพื่อน เพื่อนพูดกูมึงท่านก็จะไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเงี้ย มันเป็นคำที่ คือ บางท่านก็จะพูดไม่ได้อย่างนี้น่ะเนี่ยพูดไม่ได้เลยคำนี้มันจะรู้สึกว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเพื่อนเราที่ แม้แต่เพื่อนผู้หญิงนะคะบางคนเขาก็พูดกันแต่ว่าเขาพูดเนี่ยเขามีความสนิทว่าคำเหล่านี้คือเป็นคำที่สนิทกัน คนที่สนิทแล้วคุยกันน่ะ ตอนที่เขาคุยกันแต่พอเขาหันมาหาเราเขาก็จะพูดแบบอีกภาษาหนึ่ง ภาษาที่เราพูดเนี่ย เขาจะพูดกันกูมึงแต่พอเขาพูดเขาก็จะพูดกับเราชื่อเรานิดหน่อยหรือชื่อเขาเขาก็จะเรียกตัวเองเขาว่าเรา หรือบางทีเขาก็เรียกชื่อตัวเองอย่างเงี้ยเขาสามารถปรับได้เลยค่ะ เราเป็นเพื่อนกันในห้องนี่แหละแล้วเราก็จะสนิทกันอ่ะแต่ว่าจะพูดกัน เขาจะปฏิบัติตามแต่ละคนตามฐานของแต่ละคน ฐานเรารับคำแรงไม่ได้เขาก็จะไม่พูดกับเราก็จะพูดภาษาแบบนั้นกับเรานี่คือตรงส่วนของการ พูดคุยแต่สุดท้ายเราก็มาเรียนรู้ว่าจริงๆภาษามันก็เป็นคือถ้าเรามาปฏิบัติแล้วเราก็จะส่วนที่เรา ยังติดอยู่เราก็ต้องล้างเหมือนกันแต่เราล้างแต่ไม่ได้แปลว่าเราล้างก็คือเราเข้าใจแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไปทำนะคะ
ไม่ทำ
แต่หมายถึงเราเข้าใจว่า เหตุมันตรงนั้นมันก็เป็นเพียง เสียง เป็นเสียงแต่มันอยู่ที่การตีความซึ่งเรารู้ว่าการตีความคำเหล่านี้เนี่ยตีความต่างกันบางคนตีความเป็นความสนิทสนมใช่ไหมคะ บางคนตีความว่าจัดการกับกิเลสต้องเอากูทำมาแล้วมันถึงจะลงอะไรเนี้ย มันอยู่ที่การตีความ ว่าเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่หรอกฉันทำมาฉันนี่แหละตัวทำมาตัวฉันนี่แหละแล้วประมาณนี้ค่ะ
นะฉัน
ภาษาเรื่องของภาษาก็ประมาณสุดท้ายเราก็ต้องประมาณ ให้พอเหมาะกับบริบท กับบุคคลใช่ไหมคะใน สัพพุริสธรรมที่เราจะประมาณบุคคลเวลาสถานที่เหล่านี้ในการที่จะใช้ภาษาค่ะค่ะ โอเค พี่แอดอนุโมทนากับพี่แอดค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะค่ะ เราไปเยี่ยมพี่หมวยกัน